สวัสดีครับเพื่อนๆผม DJSEVEN Channel อยู่ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พอดีอยากจะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ เล่นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ พอดี ผมพบปัญหาเกี่ยวกับ power amp มันร้อนนะครับ พอเราใช้ไปสักพักหนึ่ง power amp ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันจะร้อนนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไร แต่ผมมามอง ในแง่ของ ความเป็นจริงนะครับ ผมว่าการที่เราเอา power amp เนี่ย เอาไปวางไว้บน ใต้เบาะรถนะครับ ผมไว้ใต้เบาะรถ ซึ่ง ในรถเราเนี่ยมันก็จะ มีพรมนะ เป็นพรมที่เขาปูมากับรถนะครับ power amp ไปชิดกับ power กับพรมนะครับ มันก็ เกิดการ ที่ว่า รูระบายของ power มันไม่สามารถที่จะ ขับ ความร้อนอากาศที่อยู่ด้านใน power ออกมานะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราต้องหาวิธีแก้นะครับ ไม่งั้น power เรามันก็จะตัดนะครับ มันก็จะตัดไปนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะติด พัดลมตัวนี้ผมเอามาจาก power supply ของคอมพิวเตอร์ที่ผมมีอยู่นะครับ ผมก็เลยแกะเอามา2ตัวนะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่กับ power นะครับ แต่ก่อนอื่นที่ผมจะใส่ power นะ ผมก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยการ วิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ ลองไปใช้กันดูนะครับ บางท่านอาจจะไม่มีพัดลม แล้วเราไม่ต้องไปลงทุน ใช้วิธีนี้แก้เฉพาะหน้าไปก่อน ถ้าเกิดว่ามันยังแก้ไม่ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปลองหาซื้อพัดลมตัวนี้นะครับ มาติด ไปดูนะครับว่าผมทำยังไง คือในรถผมขับกลาง6นิ้ว6ดอกนะครับ แล้วก็ขับ8นิ้ว2ดอกนะครับ แหลมผมใช้4ดอกนะครับ กับ power ตัวนี้นะครับ อันนี้ เพื่อนสังเกตไหมครับว่า ระหว่างเนี้ย ไอ้ power เราเนี่ยเราไม่ได้ชนกับพรมของโครงรถนะครับของ รถนะมันก็จะมีช่อง ตรงนี้นะระบายอยู่ ระบายไหมความร้อนของ power ก็สามารถที่จะระบายได้นะครับ power เราก็จะไม่ร้อนนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมลองเสียงนิดนึงนะครับ แล้วก็เทียบดูว่า power ร้อนไม่ร้อนนะครับ ก็ถือว่า แก้วิธีนี้ก็คือน่าจะแก้ไขได้ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปลองทำนะครับ ผมก็อยาก แบ่งปันความรู้ที่ผมพอที่จะรู้นะครับ ผมลองคิดอยู่ว่า เอ๊ะจะใช้วิธีไหนนะครับ โดยที่ว่าวิธีแก้ ให้ power amp ของเราเนี่ย สามารถ ระบายความร้อนให้ดีกว่านี้ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไปชนกับพื้นโครงรถเนี่ยครับเบาะเนี่ย มันก็จะ ความร้อนของ power เวลามันใช้งานนะครับ มันก็จะระบายออกยาก เพราะของผมตัวนี้มันจะมีรูระบายอยู่นะฮะ นี่ฮะ ข้างล่างเนี่ย ตัวนี้ มันจะมีระบายอยู่นะครับ ความร้อนจากด้านในเนี่ยก็จะระบายจากตรงนี้ แล้วทีนี้ เมื่อไหร่ที่เราไปตั้งชิดกับ พื้นรถเนี่ย ความร้อนก็ไม่สามารถที่จะระบายได้นะครับ และยิ่งพรมนะโอ้เป็นดีเลยนะความร้อนเนี่ย อมความร้อนได้ดีเลยนะครับ ก็จะทำให้ power เราก็ ร้อนเร็ว บางครั้งอาจจะตัดได้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยหาวิธีนี้มา แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด ดีได้เรื่องยังไงหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนพัดลมตัวนี้จะไว้เป็นคลิปหน้านะฮะว่า เราต้องใช้หรือไม่ แต่บางคัน บางท่าน อาจต้องใช้ แต่รถผมวันนี้ผมยังไม่ใช้นะครับ ผมเอาวิธีนี้มาแก้เฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิป ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาฟังเพลงกันสักเพลงครับ
ของเจ้า โชคร้ายอ้ายสิรับเอา อ้ายบ่สมน้องก็คือว่า บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ